ต้องเชื่อมใหม่ เมื่อกี้มันหลุด มือสมัครเล่น
พี่เขาบอกว่าใส่ตัดเหล็กทำไมไม่ใส่แว่น
ลืม
<laughs>
<laughs> ลืม มาอยากดูนะ แป๊บนึงนะครับ
ทำเล้าไก่ค่ะ เล้านี้ใส่12ตัวค่ะ น้องไม้ออกมา <laughs> โอ้ย เหงื่อแตกเต็มเลย นี่หัวหน้านอนเฝ้าอยู่ มิลาอย่ากินไฟนะลูก อยู่ชัยนาทค่ะ ทำเล้าไก่ค่ะ เล้านี้ ให้ไก่สายพันธุ์ซักเซสค่ะ อยู่ ที่นี่จะเลี้ยงไก่ทั้งหมดประมาณเกือบ40ตัวค่ะ น้องหมาออกไปลูก แปพี่เขาเป็นห่วงกลัวสะเก็ดไฟโดนหนูปะ
นี่ลุก
มีลุก มีลุก ไม่ลุก เรื่องอะไรจะลุก ให้มันโดนจะได้จำมั่ง ลุกเร็วๆ มิลาน มิลาน
นี่ลุก
มานี่มา ต้องให้ดุ มานี่มาลูกมา หมาใครดื้อมั่งคะ <laughs> เดี๋ยวขนไหมพี่ต้อมบอก พี่ต้อมสวนฝรั่ง
สวัสดีครับพี่ต้อม เชื่อมครั้งแรกครับ
ถ้าที่สวนจะมีหมาทั้งหมด น่าจะประมาณ8ตัวค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นหมาเก็บมาเลี้ยง
มันเชื่อมไม่ได้มันต้อง
อันนี้เป็นบ้านไก่ค่ะ